ข้อความที่พิมพ์บ่อยๆ ไม่ต้องก๊อปใช้ตัวย่อแค่ สองสาม ตัวก็พิมพ์ได้เลย สวัสดีค่ะ MacUp Studio นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้ออันนี้ส่วนตัวใช้บ่อยมาก ก็เป็นการใช้ตัวย่อนะคะ ในการพิมพ์ประโยคยาวๆ ยิ่งตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งของออนไลน์ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ก็มีกันเยอะแยะมากมายขึ้นมา แล้วบางประโยคเนี่ย อย่างเช่นแบบ เออกำลังจะไปแล้วนะ เดี๋ยวโทรกลับหรืออะไรพวกเนี้ย บางทีเราไม่สะดวกที่จะพิมพ์อะเราขับรถอยู่ มันมีวิธีค่ะ ก็คือเราสามารถตั้งเป็นตัวย่อได้ อย่างเช่นแบบตัวอักษร หนึ่ง สอง ตัว สาม ตัว แล้วก็กด Space Bar เพื่อเลือกเป็นประโยคยาวๆ ทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วิธีการนะคะก็เข้าการตั้งค่าค่ะ ทั่วไป แป้นพิมพ์ การแทนที่ข้อความค่ะ กดเข้าไปนะคะ เดิมๆมาเขาก็จะมีแบบกำลังไป กำลังเดินทางไป เราสามารถตั้งเพิ่ม เห็นไหม คือตั้งไว้เยอะมากเลย วิธีการตั้งก็ง่ายๆเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวก วลีก็คือคำที่เราต้องการจะตั้ง อย่างเช่น เราจะตั้งว่า สวัสดี เราก็ตั้งตัวย่อค่ะ ตอนนี้ไม่ว่างรับสายก็เอาที่แบบเราเข้าใจแล้วจำได้อะเนาะ บันทึก พอคราวนี้ปุ๊บ พอเราจะพิมพ์นะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้เราต้องพิมพ์ตั้งหลายตัวใช่ป่ะ นี่พิมพ์ มันจะขึ้นมาเลยว่าเรามีการแทนที่ข้อความไว้นะคะ แล้วก็นี่กดตรงนี้ค่ะ รับคำเสนอตรง Space Bar ประโยคนั้นจะขึ้นมาทันทีโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ยาวๆนะคะ เราใช้แค่ตัวย่อเท่านั้น อีกอันนึงที่จะได้ใช้บ่อยมากในตอนนี้เลยก็คือที่อยู่ เพราะว่าเราสั่งของอย่างเงี้ย คือมันเร็วกว่า ไม่ต้องมาก๊อปวาง ไม่ต้องมาอะไรกว่าจะกลับไปที่โน้ต ก๊อปปี้เสร็จมาที่แชท แล้วถึงจะไปวางนี่เลย ที่อยู่พร้อมพิกัดนะคะ ก็คือมีการตั้งไว้แล้วเรียบร้อยหรือว่าบางทีเราตอบลูกค้าอย่างเงี้ย เนี่ย คือมันสะดวกมากเลย เนี่ย คือทุกอย่างสะดวกมาก เห็นไหมคะ พิมพ์แค่ไม่กี่ตัว ข้อความมันพรืดเลย ง่ายใช่ไหมล่ะ ลองไปทำตามมาดูนะคะ ถูกใจขาช็อปใช่ไหมล่ะคะ คราวนี้พิมพ์ที่อยู่ก็ไม่ต้องแบบไปก๊อปมาวางมาแปะ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าบางร้านเขาก็ไม่สะดวกในการพิมพ์ที่อยู่ก็จะบอกว่าห้ามส่งเป็นรูปกรุณาพิมพ์เท่านั้น คราวนี้เราก็ใช้ตัวย่อเลย คุณก็ตั้งไปเลยพิมพ์ สองสาม ตัวกด space bar ที่อยู่ของเราก็จะขึ้นไปครบโดยที่แบบไม่ต้องไป copy ไม่ต้องไปพิมพ์เยอะๆ ไม่ต้องไปนั่งพิมพ์ทีละอัน สะดวกมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองใช้ดูนะคะ แล้วก็ถ้ามีข้อเสนอแนะอะไรนะคะ เอาไปใช้แล้วมัน work ไม่ work ยังไงนะคะ พิมพ์ด้านล่างได้เลย เรารออ่านอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วต่อไปถ้าเรามี trick อะไรดีๆอีก เราจะมาทำคลิปเพื่อนำเสนอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ